ลายพู่กันตัดเส้นหมึกดำคมๆจัดเต็มบนหน้ากระดาษในการ์ตูนลี้ลับสไตล์ไทยบ้าน ก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ ที่ต้องนึกถึงคนนี้เลยอาโต้ดโกสุมพิสัยค่ะนักเขียนการ์ตูนระดับตำนานที่แฟนๆโดยเฉพาะวัยเลข 3 คุ้นเคยกันดีแน่นอน เพราะว่าแผงไหนแผงนั้นต้องมีการ์ตูนเล่มละบาทลายเส้นของอาโต้ดเป็นเจ้าประจำอยู่นะคะ แม้ตอนนี้ความนิยมการ์ตูนเล่มละบาทไม่ได้มากเท่าเดิม แต่ว่าด้วยใจรักค่ะทำให้นักวาดการ์ตูนวัย 63 ปี ไม่ปล่อยให้ตำนานความบันเทิงวัยเด็กหายไป แล้วก็เป็นที่มาของผลงานการ์ตูนเรื่องล่าสุดค่ะ คือเรื่องหุ่นพลังเวท และจอมคาถาธุดงค์ซึ่งทำต่อเนื่องมา 2 ปีแล้วนะคะ แฟนๆ ก็ชื่นชอบติดตามเหนียวแน่นค่ะ มีการจัด meeting ด้วย จัดเมื่อไหร่แฟนการ์ตูนก็ตอบรับอย่างดี ดูได้จากจำนวนคนที่มารอขอลายเซ็นอาโต้ดกันเต็มๆหลายชั่วโมงแบบนี้ค่ะ
มีคนดูผลงานของเราอยู่ ผมก็ต้องเขียนเพราะว่าผมจะทำอย่างอื่นไม่ถนัดเลย บางคนเขาก็มีอาชีพรองรับ เป็นครูมั่งเป็น อะไรมั่งแต่ผมไม่มีอะไรเลย ผมเขียนการ์ตูนอย่างเดียวมาตลอดเนี่ย40 ปี50 ปีพยายามจะเน้นให้มันทันสมัย ผูกพันกับมนุษย์ต่างดาวมั่งความลี้ลับ ความลึกลับอะไรที่คนเฒ่าคนแก่เล่าไปนั่งฟังคนเฒ่าคนแก่เล่าผมก็เอามาเขียน พวกนิทานพื้นบ้านมั่งพวกเรื่อง ลึกลับตามสถานที่ต่างๆมันมีแทบทุกที่ มันยังมีอยู่ เพราะนั้นการ์ตูนเรื่องละบาทก็อยู่ได้เพราะเรื่องพวกนี้ แล้วคนก็ชอบอ่านครับ
ผีน่ากลัว นะครับ แล้วก็ตัวละครแปลกๆผีแปลกๆแล้วของแกจะเป็นผีเชิงวิทยาศาสตร์เลยนะแกจะมีมนุษย์ต่างดาวมีสิ่งลี้ลับประหลาดอะไรออกมาเงี้ยซึ่งคนจะติดตามผลงานแกเยอะมากนะครับจากเล่มละบาท
งานของอาจารย์ก็คือต้องคิดมาอย่างเยอะมากๆที่จะลงมาเป็นเรื่องราวอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น ไอ้การ์ตูนการอ่านเนี่ยมันสนุกตรงที่เราได้เห็นตัวตนของนักเขียนแต่ละคนจะไม่ซ้ำกันเลย แล้วก็ไม่สามารถที่จะซ่อนอะไรไว้ได้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าเรียกว่าความเป็นตัวตนมันจะออกมาชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะ
เอามาโชว์กันหน่อยนะคะว่าที่เห็นอยู่นี่เป็นต้นฉบับลายเส้นจริงค่ะ จากเรื่องหุ่นพลังเวทอาโต้ดวาดเองลงสีเองทั้งหมดนะคะ ฝีมือนี้ไม่ตกเลย พอถามว่าวาดการ์ตูนมานานเท่าไหร่แล้วอาโต้ดบอกว่าจริงๆจำไม่ได้ค่ะ แต่ว่าถ้านับตามอายุลูกชายเอาปีนี้ก็น่าจะ 44 ปีแล้วนะคะ เขียนมารวมทั้งหมดคุณผู้ชม 4,000 ถึง 5,000 เรื่องค่ะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ ยิ่งช่วงอีบุ๊กเข้ามาใหม่ๆนะคะ จากที่เคยรุ่งๆเขียนเรื่องละ 3-4 วัน กลายเป็นคนตกงานทันทีค่ะ ก็ต้องอาศัยรับจ้างเล็กๆน้อยๆ ใช้เงินเก็บประทังชีวิตอยู่เกือบ 2 ปี จนค้นพบความสามารถใหม่ค่ะ ที่เอามาผสมผสานกับงานเขียนได้ ก็คือการปั้นเปเปอร์มาเช่นั่นเองนะคะ ก็สามารถดึง character การ์ตูนออกมาโลดแล่นข้างนอกได้ค่ะ
อยากให้ว่า ให้มันมีตัวตนให้มันแตะต้องได้จับต้องได้อย่างนี้ แต่งานส่วนมากผมจะเป็นกระปุกออมสินที่ตัวเสร็จ คือถ้าใครซื้อไปก็ไปใส่ ไปหยอดเงินเป็นกระปุกออมสินได้หมดเลย 40 40 50 ชิ้นได้กระปุกออมสิน เกือบทั้งหมด ยกเว้นกลุ่มนี้
ในอนาคตค่ะอาจมีการต่อยอดผลงานจากเฉพาะในหน้ากระดาษให้จับต้องมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นการทำเป็นการ์ดหรือที่เก๋มากเหมือนญี่ปุ่นเดะเลยคุณกริษฐาคือกระชับปองค่ะ
ค่ะ
เอาไว้หมุนๆนะเป็นตุ๊กตาเล็กๆสะสมเป็นของที่ระลึกก็ได้ด้วย ซึ่งขณะนี้กำลังพยายามคิดไปเรื่อยๆนะคะ จะได้มีงานทำเขียนไปปั้นไป ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นความสุขในชีวิตค่ะ